ผมแมงทับพลูชาแนลนะฮะ ตอนนี้นะครับก็ลุงก็กำลังจะทำออฟฟิศนะครับ แต่งแล้วนะฮะ FC นะฮะ พี่แดงก็กำลังอ่านคอมเมนต์อยู่นะ FC ป้าหวังก็ทำผ้านะฮะ FC หลายๆช่องเลยนะครับ โอ้ นะฮะ นะฮะ น้องเจ้าคุณก็เลิกเรียนแล้วนะครับผม เลิกเรียนแล้วเหรอ นะฮะ
คุณ เปิดเนี่ย
ฮะ
20 บาท เอามาแล้วก็นั่งกินอยู่คนเดียว 20 บาท ไม่ได้ 20 บาท FC คะ พี่เฟื่องอยากกินขนมเด้อ แม่ห้อยไว้ที่ขากล้องนะ 20 บาทนะคะ เพราะว่าแม่ก็ซื้อมาต่อยมาเหมือนกันนะ 20 บาทนะคะ 20 บาท
ผมเมื่อกี้นะ FC
กินตัวมี 20 บาทนะเจ๊ 2 บาท
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ 50 ไลค์ค่ะ
โอ้ย จะใส่ มีไข่ไหม
เข้าไปเอาน้องหมากลับไปบ้านไว้ มันมาไลฟ์ไม่ได้นะคะ น้องหมาร้องกวน
เสื้อ
ค่ะ คุณสมบูรณ์ อุ้ย ขอบคุณค่ะ คุณสมบูรณ์ค่ะ
สั่งปลากรอบมาให้
สั่งให้ใครนะ ให้หนูเหรอ
นี่ที่สั่งปลากรอบให้ด้วย
ทำอยู่นะ FC นะ ตาก็ขับมาแล้วนะคะ FC ก็เข้ามาแล้วนะตานะฮะ จอดนะครับ ก็ยังจะเข้าบ้านนะฮะ FC ฮะ ตาอะไรเนาะ กับข้าวอะไรนะฮะนะ ซุปมะเขือ ซุปหน่อไม้แน่ๆเลยนะ FC
ขอบคุณนะคะ
โอ้ย เยอะนะเดี๋ยวนี้นะคะ พระเดินแปดรูป ไม่ได้นอนเวียน
นะฮะ ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับเนาะ กกอกนะฮะเนาะ ก็นะครับ
คลิปไม่ทะลุเป้าวันนี้
นะฮะ หลายๆคนก็นั่งหมดเลย พันก็นั่งอยู่นะฮะ กล้วยในใสนะฮะ ต้นนะครับ แล้วก็แมวบนหินก็นะอยู่นี่นะฮะ ดูองค์ปู่ครับ FC นะฮะ ไม่รู้ครับ นะฮะก็ฝั่งขายร้านขายตลาดน้อยนะเขาเรียกว่าตลาดน้อยนะครับ นะครับ มะละกอดูหน่อยสิครับว่ามะละกอหายากจังนะ FC อึดๆอยากๆอยู่นะ ไปดูก่อนนะฮะว่ามีเปล่า นะครับ มีนะฮะ FC ดูมะละกอกันว่ามีไหม นี่นะครับมะละกอนะ FC ไม่มีลูกนะฮะน้องมะละกอหายากมากครับ ก็มีนิดนึงนะฮะ FC ช่วงนี้มะละกอหายากมากจริงๆนะ FC นะครับผม นะฮะนี่คือสถานการณ์นะครับ บ้านกกอกนะฮะเนาะ คนก็อยู่กันเมาะๆแมะๆนะฮะ รถใครมาเนาะนะ FC ก็มี FC มาถามทางนะ FC ครับ ก็วันนี้ก็พี่พลลี่ก็จะไปส่ง FC นะครับ ประมาณ5 โมงเย็นนะฮะ มาถ่ายคลิปไม่มีคลิปเลย <laughs> ลำบาก
ตลาดวายแล้ว
ฮะ
มาอะไรตัวนี้
ตอนไหน
วายหมดแล้ว
<laughs> ยังไงก็ต้องหาคลิปนะพี่ต่อ
ก็บอกแล้วตลาดมันวายแล้ว
พี่ต่อมีกี่คลิปวันเนี้ยถามหน่อย
สามคลิปแล้วสี่คลิปแล้ว
สาม นะฮะ โอ้ย วันนี้คลิปไม่ค่อยมีเลย
เอาแต่ตอนเด็ดๆเอาแต่ตอนเด็ด
เด็ดๆผมไม่รู้อ่ะผมต้องเอาตอนนี้ไม่เด็ดปกตินี่แหละ ทำยังไงได้ขอให้มีคลิปลงอ่ะ นะฮะ
ๆนี่เด็ดๆเนี่ยถ่ายเลยเปรี้ยวนะเปรี้ยวกำลังค้นหาสัตว์ประหลาด
<laughs> เด็ดละ
ไอ้เปรี้ยวขี่รถ
ฮะ
เออเออเอาเปรี้ยวไปทำคอนเทนต์เลยไป
ไอ้เปรี้ยวขี่รถแม่
เปรี้ยวมันชอบขี่รถ
ใช่ไหม
แล้วแมงเราบอกแมงเราบอกสิเราบอกเปรี้ยวขึ้นเปรี้ยว
เปรี้ยวจะขึ้นเหรอ
ขึ้น
เอ้า โอ้ ขึ้นจริงอ่ะ ดูสิ แจ๋วอ่ะ
ไป พี่แมง
โอ้
พาเปรี้ยวไป พา
เปรี้ยว ไปเที่ยว สุดยอดอะ ไป
ระวังมันตกเด้อ ระวังมันตกเด้อ
แต่ผมเราทำไม่ถูก ไม่ไปเลยนะ
ไปเร็ว
ไปเร็วเหรอ
อย่าไปเร็ว ไป
เหรอ ช้าๆ เปรี้ยวนั่งรถใน
เปรี้ยวพร้อมนะ บอกมานะ บอกมันดิ
พร้อม พร้อมนะ
ไป
ผมถือกล้องอะไรด้วยเนี่ยนะ จะไหวไหมพี่ นี่นะ นี่นะครับ FC
มา มา ให้ จะถ่ายให้
เปรี้ยวก็นั่งรถนะ ไปแล้วนะฮะ
สูบยางแล้วบ่
สูบยางแล้ว ดีๆ นะเปรี้ยวนะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวพี่ตั้งกล้องพี่ก่อน
ไปทางนู้น ด้านนู้นนะ
เออ ไปทางนู้นล่ะ เดี๋ยว
นี่กล้องผมมันส่ายอ่ะ
นะ
ใจเย็น ใจเย็นเปรี้ยว
สวัสดีครับ ผม TC Channel นะครับ ตอนนี้เปรี้ยวกำลังจะไปเที่ยวกับพี่แมงทับพลูนะครับ เนี่ย แมงทับพลูก็จะพาเปรี้ยวไปเที่ยว อ่ะ
ใจเย็น
เราไปกันครับ
ใจเย็น ไปแล้วนะ
ไป
เอาแล้วนะ
ไป
ไปแล้วนะ
ไปเปรี้ยวกอบจับดีๆ นะ เปรี้ยวนะ จับดีๆ นะ
จับดีๆ นะ ไหวไหมเนี่ย
ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ โอ้โห
เปรี้ยว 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 เดี๋ยว โอ้ ไปแล้ว
เปรี้ยวก็ดุเกินแล้วนะครับ วันนี้แมงทับพลูใจดีครับ พาเปรี้ยวไปเที่ยวครับ
เลี้ยวกลับ เลี้ยวกลับ
ไปถึงสะพาน เสร็จถึงสะพานค่อยเลี้ยวกลับ มีเราสองช่องเท่านั้นเอง ไม่มีคู่แข่ง ไป ครับ น่ารัก น่ารักจาก เลี้ยวกลับครับ น้องเปรี้ยวชอบใจนะครับผม
ชอบเลยนะ
น้องเปรี้ยว ทีนี้พี่แมงมา น้องเปรี้ยวจะกระโดดขึ้นเลยนะ ทีนี้พี่แมงมา น้องเปรี้ยวจะกระโดดขึ้นเลยนะ มันจะรู้นะทีนี้ น้องเปรี้ยวเริ่มรู้แล้ว เริ่มคุ้นพี่แมงแล้ว
ใจเย็นนะเปรี้ยวนะ จะรอดไหมนะ
<laughs> หน้าบ้านลุงก็ยังถ่ายกันลืมอยู่แล้ว พี่แดงนี่ถ่ายครับ แดงชาแนลนะครับ อ้าว ลง
ลง
มาแล้วครับ ขอบคุณนะครับ
ลง ลง ลง
ขอบคุณพี่แมงครับ ครับ
โอเคนะครับ
ไม่ยอมลงครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตลงคลิป ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม
เปรี้ยวกับพี่แมงทับ
นะฮะ